ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News นะคะ วันนี้มาเล่าข่าวให้กับทุกท่านฟังเหมือนเดิมนะคะ นอกจากมาอัปเดตข่าวแล้วนะคะ ก็มาชี้แจงนะคะ เวลาที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ได้ยินข่าวอะไรมาไม่แน่ใจ อันนั้นถูกไหมใช่ข่าวจริงหรือไม่นะคะ มาเคลียร์ข่าวกันเลยนะคะ Mommy Tee News จะนำข่าวจริงมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะมันมีข่าวจากทั้งในเฟซหรือใน YouTube นั่นแหละค่ะนะคะ ก็มีข่าวลือมาค่ะหลังจากที่ มีมติครม.ในวันที่ 5 พฤษภาใช่ไหมคะเขาออกมาตรการเยียวยามา 6 มาตรการด้วยกันนะคะแล้วซึ่ง 6 มาตรการนี้นะคะเขาก็ได้เล่าถึงเราชนะและม.33 นะคะ ซึ่ง โดยโครงการเราชนะนะคะมีจำนวนคนทั้งหมด 32.9 ล้านคนนะคะ จากมาตรการเนี่ยเขาให้เพิ่มวงเงิน 2,000 บาทนะคะเขาจะแบ่งให้เป็นสัปดาห์ 2 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งเขากำหนดว่าให้ใช้จ่ายไปได้จนถึง 30 มิถุนายน 64 ส่วนอีกโครงการก็คือม.33 เรารักกันอันนี้คือสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนนะคะจำนวน 9.2 ล้านคน ก็จะให้วงเงินนะคะในเยียวยาล่าสุดนี้นะคะให้ 2,000 บาท ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 สัปดาห์ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือสัปดาห์ละ 1,000 บาทค่ะ ใช้จ่ายได้จนถึง 30 มิถุนายน 64 นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ให้ 3,000 มีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ มีการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาท 6 เดือนนะคะ แล้วก็เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มเปราะบาง 200 บาท 6 เดือนนะคะ นี่ก็คือมาตรการทั้งหมดนะคะ เราชนะม.33 นะคะ ที่มีข่าวลือมาว่าเพิ่ม 7,000 หรือบางข่าวอาจจะบอกว่าไม่ได้เพิ่ม 7,000 อาจจะบอกว่าเพิ่มอีก 3,000 4,000 ก็แล้วแต่ข่าวนี้นะคะไม่ใช่ความจริงนะคะจากประชุมครม.ในวันที่ 5 พฤษภาคมเขาเคาะมาแล้วว่า 2,000 บาท แล้วเขาก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ หยุดที่ 2,000 บาทสำหรับเราชนะม.33 ส่วนในวันที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่เขาประชุมกัน เขาจะไม่พูดถึงจำนวนเงินแล้วค่ะ เขาจะพูดถึงแล้วว่าการเยียวยาเนี่ยจะให้อย่างไร จะเริ่มให้วันไหนแน่ แล้วจะมีกระบวนการให้อย่างไร มีวิธีการยังไงนะคะ เขาจะพูดกันในจุดนี้ ส่วนเรื่องจำนวนเงินเขาจบไปแล้ว บางท่านอาจจะมองว่า เอ้าจำนวนเงินนี้ดูมันน้อยนะ ความเดือดร้อนมันสูงนะคะ บางทีนะเราอาจจะต้องเข้าใจความอย่างหนึ่งว่า ด้วยความที่การเยียวยาเราชนะและม.33 เรารักกันเนี่ยรอบล่าสุดก็เพิ่งหมดไปนะคะ อันนี้เหมือนเป็นการต่อยอดให้นะคะ อาจจะด้วยข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณต่างๆ ซึ่ง Mommy Teenews นะคะก็ได้ยินข่าวมาแล้วนะคะว่านอกจากการให้เงินในส่วนนี้แล้วเขาก็จะมีมาตรการอย่างอื่นนะคะ เช่นโครงการให้กู้นะคะ ดอกเบี้ยต่ำหรือโครงการให้กู้ปลอดดอกเบี้ยกี่เดือนอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งก็เริ่มมีหลาย ๆ มาตรการแล้วที่รัฐบาลเขาคลอดออกมานะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชน สรุปแล้วข่าวนี้นะคะ ที่ว่าเราชนะม.33 เยียวยาล่าสุดเพิ่มเงินไม่จริงนะคะ เขาก็ให้แค่ 2,000 บาทเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ